สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับทีมงานมาหอดจอดถึงที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์แล้วนะครับ แล้วก็กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาเรียบร้อยแล้วครับ จะน้อยก็ติดตั้งเวทีครับ เสริมเวที ตั้งเวทีไปคือเก่าเพราะว่า ทีมงานเขาหลือลงครับหลือมาทาสีครับผมเนี่ยช่วงเวลาว่างพักอยู่นี่ทีมงานอยู่นี่พักอยู่นี่สองคนอาจารย์ขาวครับ นะครับอาจารย์ขาวเราอยู่นี่ครับอาจารย์พ่อนะครับก็ได้พากันทาสีครับผม ทาสีเตรียมความพร้อมไปฤดูกาลหน้าครับผม นะครับ ทีมงานเท่ากับ ถึงมาหอดครับนี่ก็สิตั้งนี่ครับตอนนี้สภาพเวทียังบ่ทันได้ สมบูรณ์อยู่ครับก็สิตั้งแบบเก่าเป็นที่เก่านะครับเพราะว่าเอามาทาสีนะครับเนาะ บางส่วนเอามาทาสีนะครับงวดนี้ก็พาทีมงานมาหลายคนแน่ หลายคน ครับเพราะว่าสิมาดื้อเวทีกับ โกดัง บนไซอินเศร้า1997ครับก็สิ เตือเอาเก็บเมื่อนะครับตอนนี้ก็นั่งพัก เอาแห้ง นะครับจังหน่อยพากันลุยเนาะอาจารย์ขาว ลุยว่าจังหน่อยบ่เห็นงานเฮา
แต่แล้วบางที แต่มันถือได้
ตั้งแต่ตั้งโค้งอะไรเฮ็ดจังได๋ล่ะ
มันบ้าตั้ง
สีบ่เปื้อนมือบ่ล่ะสีแห้งบ่ล่ะ
แห้ง
แห้งบ่ท่าไปโอ้
รับ รับสร้างก็เฮ็ดจ้ะ
นี่ตั้งเวทีครับ
สร้างเขาได้เฮ็ด
เพื่อทำการไลฟ์กลุ่มปิดในแต่ละครั้งที่129นะครับ ครั้งสุดท้ายก่อนที่เปิดวงเนาะครับเนาะ เปิดวงพุ่นละเดือนหน้านะครับเดือนตุลาพุ่นละวันที่5ตุลาพุ่น วันนี้วันที่2กันยาแล้วก็ พอดีทีมงานก็สิพักวง เพิ่นก็สิซ้อม
ตั้งพี่
แดนเซอร์ซ้อมนักร้องซ้อมนักดนตรีทีมงานเฮาก็สิไปปรับปรุงเวทีใหม่ทาสีใหม่อีกส่วนที่เหลือ นะครับ ซ่อมไฟซ่อมฟืนแหน่ซ่อมไฟซ่อมตู้ลำโพงส่วนทีมงานอาจารย์ขาวเราอเล็กซันเป็กนะครับนี่ครับทีมงานเฮาก็มาหลายคนในจักหน่อยมื้อนี้ พอได้มาดื้อ อาจารย์ขาวกินหยังโอ้
น้ำที่น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำครับน้ำปะนะ โอ้ใหญ่เด้อบ่ โอ้ตัวนั้นเจ้า
นี่เอาไหม
นะครับ
โทรศัพท์เพิ่นซื้อใหม่แน่อ้าย
โอ้ย
ความ
จังหน่อยก็พากันลุย
ได้เป็นแสนเป็นล้าน
เมื่อคืบไม่ล่ะฝนก็สิตกอีกแล้ว
ได้จ้ะ
ถ้าไก่มืองานเนี่ยเป็นเสียกับฝนสิตกครับโอ้อาจารย์ขาวท่า ตีนเป็ดท่าตีนเป็ดมันโดนเอามาท่าหรอบ่
สีเบิด
เบิดอ่ะ
สีเบิด
โอ้สีเบิด สีเบิด
ตัวนั้นถ้าอยู่ตัวนั้น
สีหมดก่อนมาสั่นสีอยู่บ่ได้มากลับไปท่าอยู่ บ้านพัก พุ่นน่ะบนสายเศร้า 1997ครับ
ผมว่าตัวผมมาเจอไปซื้อแล้ว
ฮะ
นี่ตัวนี้ก็เอามาแต่หลังวิธี นี่ส้มนี่
โอ้ดี
ที่ก็ท่า
นี่ครับอาจารย์ขาวแล้วท่า โอ้เกือบ
แต่ว่า ที่ว่าตายยังไง
ฝนตกอยู่เนี่ยฝนตกไม่แหละครับนี่ฝนก็เริ่มตกแล้วจังหน่อยฝนเช้าตกก่อนจังสิ ลุยนะครับทำงานมื้อนี้เพิ่นจะสอบมาบูเพิ่นเห็นบันไล สดกันอยู่หุ่นอยู่ นาริตาคาเฟ่นะครับเนาะ ที่มาที่ตั้งนะครับฝนตกครับก็เลย เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน ฝนก็ตกดินครับ ช่วงนี้นะครับอยู่ นี่ครับ ตั้งโครงสร้างเหมือนเดิมคือเก่า นี่ครับ หลังจากไล่นี้แล้วก็สิเก็บของ เก็บเวทีทุกสิ่งทุกอย่างกลับ โกดังอุบลไซซาว1997เพื่อไปตั้ง ทาสีใหม่แล้วก็เพชรรูปทรงใหม่นะครับเด้อเวทีเป็นแบบ รูปแบบรูปทรงใหม่นะครับเวทีใหม่นะครับ รอติดตามชมผลวันสิ้นเดือนกันยาพุ่นละปลายเดือนก็สิมาตั้งอยู่พี่ละอยู่ สำนักอยู่ บริษัทพยาบาลฟินแลนด์นะครับเปิดป้ายอยู่หันนะครับ นี่ครับขอบคุณทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานมาตลอดครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจน ตั้งแต่เริ่มเปิดวงมาจนปิดวงนะครับฮะ
ไปแค่นะ
โอ้อาจารย์ขาวสิไปเก็บขยะโอเคครับ ครับนี่อาจารย์ขาวแล้วสิไปเก็บขยะ
หาวิธีเฮา
ครับผม มา
เดี๋ยวขอหาพ่อก่อนหาพ่อก่อน
นะครับมาเบิ่ง อาจารย์ขาวสิมาทำความสะอาด วันนี้อาจารย์ขาวมาทำความสะอาดหาไฟ
หาเงามาเอาเงา เอาไปนะ
นี่ครับ
ป้าเดี๋ยวเขาเอามือซื้อ
เวทีเราก็
ว่าจับถุงมันพวกอะไร
ย่นเข้ามาอีกนะครับ นี่ครับ
พี่น้องงงมาหาไอ้ใช่
นี่อาจารย์ขาว โอ้อาจารย์ขาวเรา ดื้อเวทีออกแล้วก็สิมาทำความสะอาดทำความสะอาดนะครับนี่ครับมัน ทำความสะอาดซอยแม่ต่อยแม่เตี้ยแน่ว่าซั่นนะ อาจารย์ขาวอารมณ์ดี
มือข่อยสั่น
ได้กินน้ำปะนาแล้วอารมณ์ดีทำความสะอาดกันว่าซั่น
แม่เลยพ่อแม่แม่ตัวหาแม่
ดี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  นี่นะครับครับนี่ครับอาจารย์ขาวแล้วดื้อเวทีออกนะครับเวทีก็สิเหลือหน่อยลงกว่าเก่า ตอนนี้อาจารย์ขาวก็ดื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ทีมงานนั้นก็สิตั้งเวทีกันดีครับผมตอนนี้ก็ฝนตกอยู่
จับดี
อาจารย์ขาวแล้วทำความสะอาดแล้วคนน่ะเอากวาดอาจารย์ขาวกวาดดีๆ เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะอาจารย์ขาวเรานี่โอ้ยเป็นตาให้ติบให้ตับให้มาไล่อยู่แนวนี่เขาสิ ขยันขันแข็งแนวนี่ โอ้ยเก็บขยะ จักเก็บจักหยังไว้ ก็ดีเป็นตัวอย่างที่ดีเลยดิ เพิ่นก็สิปู พรมมาอีกเลยเพิ่นจะปูหญ้าเทียมมาอีกครับหม่องนี้เป็นหม่องเต็นท์หรือหม่องหยังแล้ว นะครับ วิธีก็สิ หน่อยลงกว่าเก่า แล้วซ้ำนี่ แล้วซ้ำเวทีใหญ่เลยตัวนี้ ครับที่ว่านะกำลังสิตั้งโค้งหลัง โค้งคางกันอีก รอแต่ฝน หยุดฝนยังตกอยู่ครับช่วงนี้ครับ นี่อาจารย์ขาวเราก็ยันขันแข็งไว้ครับพี่น้องเอ้ย อาจารย์ขาวเรามาอยู่นี่เราเลยเวียกเลยการในงานนะครับเรากับเฝ้าอยู่นี่ครับ1 อาทิตย์ครับเฝ้ากับอาจารย์พ่อน2 คนแล้วก็ได้เวียกในงานท่าสีพร้อม ท่าสีดีกว่าอยู่ซื่อๆแล้วว่าเอาขยะไปทิมนะครับมื้อนี้ ก็ได้มาทำความสะอาดอีกโอ้เป็นตัวอย่างที่ดีอาจารย์ขาว อาจารย์ขาว ว่าเสียเราไปเล่นตลกสิคือบ่นี่ เอาเราไปเล่นตลกเราก็สิดังเราก็สิลืมทีมงานคอนวอยแล้วที่นี่ ดีดีทำความสะอาดกวาดมันในหญ้านะโอ้ ฟางน้ำฟาง
เราไปถามที่อันนี้บอกไปถามตำแหน่งเทศบาลเด้อเจ้าหมออะไร ตำแหน่งเทศบาลนั่น ยังอีก
นี่ครับ
ตำแหน่งเทศบาลหมอ
จ้าอาจารย์ขาวจ้าจังไรข้าไปตั้งเวทีเอาเก็บ
จะอาย
โอ้ดีเว้ยอาจารย์ขาวเราขยันขันแข็งเนี่ยนี่ตัว คือนี่แล้วว่า ข้าวน้ำทำปลากะอุดมสมบูรณ์นะครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับผู้นั้นผู้นี้เอาให้ติบ โอ้แล้วก็พ่อหายหยอกเรา ใส่ยังกับไปขยันขันแข็ง ขยะกับไปถิ่มนี่มากวาดทำความสะอาดอีกโอ้เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับเนาะ สุดยอดดีๆอาจารย์ขาวหาขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ